ก็เป็นกิจกรรมที่เขาเนี่ยเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นตัว 2.2 Ddi MAXFORCE นะครับ แสดงว่ากลุ่มลูกค้าหลักๆของเขาเนี่ยจะอยู่ในตัว 1.9 มากกว่านะครับ ยังได้ความประหยัดอยู่และได้ความแรงขึ้นมา ถ้าเหยียบมิดนี่ก็ไหลเหมือนกันนะ เครื่อง 2.2 ของเขานะครับ ใช้ได้ ตัว D-MAX เนี่ยจะขับสนุกกว่า เหยียบมันกว่า
ก็ต้องบอกได้เลยว่าขับดีเหมือนเดิม หมายถึงคนขับก่อนนะ
สามารถเดินเบาเนี่ยและขึ้นบนทางลาดชันโดยการที่ขนของ 1 ตันได้เนี่ยสบายๆนะครับ ซึ่งสวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ วันนี้มาอยู่ที่สนามช้าง International Circuit นะครับ เรียกได้ว่าช่วงนี้น่ะมาบ่อยจริงๆ สนามช้างเนี่ยวันนี้มาอยู่ในกิจกรรมนะครับของ Isuzu นะฮะ ก็เป็นกิจกรรมที่เขาเนี่ยเปิดตัวเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นตัว 2.2 Ddi MAXFORCE นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้มาทดลองขับกันในตัวเครื่องยนต์ใหม่ในวันนี้นะว่า มีการขับขี่เป็นยังไงบ้างเพราะเขาบอกว่าการขับขี่เนี่ยนุ่มขึ้น smooth ขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันรวมถึงภายในตัวงานเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอื่นๆด้วยว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเก็บบรรยากาศเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ซึ่งภายในตัวงานเนี่ยจะมีความน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเช้านะครับ ยังไม่ได้ทดลองขับกันก็มานั่งเล่นกันก่อน มาพูดคุยกันในเรื่องของเครื่องยนต์สักนิดนึงนะครับ ในตัวของ 2.2 Ddi ตัวนี้นะครับ ก็ตอนเช้าเนี่ยได้ฟังบีฟมาแล้วแหละ คือเขาก็บอกว่าที่จริงกลุ่มลูกค้าของเขานะครับ ถ้านับตัวปิกอัพก่อนตัวกระบะนะฮะ ใน 100% เนี่ย 20% เนี่ยจะใช้ตัว 3.0 นะ 80% เนี่ยใช้ 1.9 ส่วนในที่เป็น PPV เนี่ย 3.0 เนี่ย 30% แล้วก็เครื่อง 1.9 เนี่ย 70% แสดงว่ากลุ่มลูกค้าหลักๆของเขาเนี่ยจะอยู่ในตัว 1.9 มากกว่านะครับ แต่ทีนี้ตัว 2.2 เนี่ยมันจะเข้ามาเป็นการตอบโจทย์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าเขาเนี่ยบอกว่าจะได้อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยที่ประหยัดขึ้นนะครับ ยังได้ความประหยัดอยู่และได้ความแรงขึ้นมา โดยที่ตัวเครื่องเนี่ยเล็กลงนะครับ มันจะเป็นเหมือนตัวคั่นกลางระหว่าง 1.9 กับ 3.0 Ddi นะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ เดี๋ยวจะมาทดลองขับกันนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าตัว 2.2 เนี่ยประหยัดขึ้นแรงขึ้นนะครับ ก็เขาเน้นตรงนี้มากว่าการขับขี่เนี่ยจะดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนนะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนในเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยมันก็มีการปรับหลายอย่างเข้ามาเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูง ระบบ ECM แบบ Multi Core ระบบ EVGS Turbo หรือมันเรียกว่าระบบเทอร์โบแปรผันควบคุมการทำงานด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ รวมถึงห้องเผาไหม้แบบ High Swirl แล้วก็เรื่องเกียร์เนี่ยปรับด้วยเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดนะครับ ส่วนเกียร์ธรรมดาเนี่ยจะเป็น 6 สปีดอยู่ แต่ว่าในตัว 3.0 Ddi เนี่ยเขาบอกมีการปรับใหม่นะคือปรับแค่ในเรื่องของ ECM ใหม่นะครับ แต่ว่าแรงม้าเนี่ยเท่าเดิมก็คือ 190 แรงม้าแรงบิดเนี่ย 450 นิวตันเมตร และเกียร์ยังเป็น 6 สปีดเหมือนเดิม แต่ตัว 2.2 Ddi เนี่ยคือน่าสนใจมาก มันจะเป็นเกียร์ 8 สปีดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกัน แล้วก็เดี๋ยวในตัวงานเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะลองไปหาดูนะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันครับ มาครับทุกคนตอนนี้ได้มาลองสักทีนะครับรอกันจนเปื่อยแล้วและนี่โอ้โหสภาพหมวกนะฮะ น่ารักสุดๆเอาครับไป รอบแรกนะครับอันนี้ก็เบาๆกันก่อนไป ลองเหยียบมันก่อนครับทางตรง163แรงม้านะครับแรงบิดเนี่ย400นิวตันเมตรนะฮะ เครื่องนี่ค่อยๆขึ้นนะ106ตอนนี้120นะฮะเหยียบกันไป130โอ้ยเก็บเสียงลมอะไรก็โอเคนะฮะความเร็วสูง ผ่อนคันเร่งหน่อยนะฮะ นี่ ฮะมันจะมีไพลอนบอกอยู่นะฮะระยะเบรกอะไรต่างๆนะ อันนี้ค่อยๆผ่อนคันเร่งลงมานะครับ เดี๋ยวดู feeling การเข้าโค้งกันนะครับไป นี่ ความเร็ว50กว่านะในโค้งตอนนี้ เติมคันเร่งออกมา ความเร็วไม่เกิน60โอเคนะฮะนี่เติมคันเร่งกันต่อนะฮะ ถ้าเหยียบมิดนี่ก็ไหลเหมือนกันนะเครื่อง 2.2 ของเขานะครับ ใช้ได้นี่ การเก็บเสียงอะไรก็โอเค ส่วนเสียงจากพื้นถนนเนี่ยมันน้อยอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้มันสนามแข่งนะพื้นมันค่อนข้างจะเรียบนิดนึง วันนี้ก็ขับเอา feel นะผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะ ให้ทุกคนดูการขับขี่เป็นหลักนะฮะนี่ ตอนนี้เราอยู่ในรุ่น MU-X นะลืมบอกไป นี่ แล้วเดี๋ยวก็จะสลับนะฮะเป็นในตัวของ D-MAX ก็ลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะนี่ โค้งนี้จะตันนิดนึงนะฮะมานี่โอ้ feeling ดีเลยนะ พวงมาลัยอะไรเขาเบาอยู่แล้วนะฮะ Isuzu มันจะไม่ได้หนักมากเพราะใน MU-X ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วเป็น EPS การใช้งานอะไรมันก็จะเบาใช้งานง่าย อยู่ในสนามนี่ก็ยิ่งเห็นชัดเจนเลยพวงมาลัยมันเบานะฮะ แต่พวงมาลัยเบาๆเนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะใช้ง่ายฮะสบาย มันไม่เหนื่อยนะออกแรงไม่เยอะ เพราะจริงพวงมาลัยเนี่ยเซ็ตให้เบาและใช้งานให้ดีเนี่ยมันก็ทำได้เหมือนกันไปนี่ ลองเบรกหน่อยนะเข้าโค้งความเร็ว70นะฮะ มีอาการนิดนึงความเร็ว70กว่า80นะฮะนี่โยกเหยียบ นะเติมคันเร่งโค้งความเร็วสูงนะครับ100 120เบรกนะฮะตรงนี้ เบรกหนักหน่อย แล้วก็ตีโค้งเข้านะฮะ ไม่เสียเบรกไว้เหยียบนะฮะเติมทางตรงยาวครับตรงนี้ ดูสิจะไปสุดที่เท่าไหร่นะครับ ครับขึ้นมา100นะฮะ120สุดทางตรง120กว่านะฮะ MU-X 2.2 นี่ครับย้ายมาอีกหนึ่งคันนะครับย้ายมา D-MAX กันนะครับตอนนี้ มาลองกันอีกนะ feel กระบะบางรอบนี้ปิกอัพนะฮะ ดูที่ความแตกต่างจะมีเยอะไหมนะฮะ ในตัวนี้นะ แดดกำลังดีเลยนะครับนี่ช่วงเย็น บุรีรัมย์อากาศดีนะครับช่วงที่มาวันนี้ ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไปนะฮะ หายครับเติมมันก่อนเลยทางตรง โอ้ยกระบะรู้สึกตึงตังกว่า ดูเหยียบมันกว่านะครับในตัวของ D-MAX อ่ะ อันนี้ก็ชะลอคันเร่งนะฮะเดี๋ยวลองมา ดูเข้าโค้งกันเบรกหนักนิดนึงป้ายความเร็ว60กว่านะฮะ ถ้าความเร็ว 50-60 เนี่ย สบายนะฮะ แต่อีกรอบนึงลองเพิ่มความเร็วนิดนึงแล้วกัน สัก60กว่า70ดูเพราะว่าต่ำกว่า60นี่สบายอยู่แล้ว เพราะว่าทาง isuzu ก็ มีการกำหนดความเร็วไว้บ้างนะครับว่าในโค้งอะไรก็แนะนำช่วงความเร็วประมาณ60นะที่อยากให้ลองกัน แต่60เนี่ยทำได้อยู่แล้วสบายๆเดี๋ยวลองเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะฮะรอบถัดไป เดี๋ยวดูโค้งนี้หน่อยนะฮะโค้งนี้ไม่ได้หักมาก เบรกนะฮะความเร็ว90นะฮะเติมไป นะเติม ถ้าเหยียบแล้วแบบดูแบบ กระแทกดูแบบ รอบติดง่ายกว่าตัว MU-X นะฮะตัว D-MAX นะฮะ นี่ไป เหยียบแล้วมานะฮะคันนี้ เวลาออกโค้งอะไรพวกนี้ ดูจะตอบสนองทันใจกว่านะครับ ในตัวปิกอัพนะ นี่ ช่วงต้นมันมี อาการมีเอฟเฟกต์การตอบสนองกับเราเนี่ยเยอะกว่า ในตัว MU-X นะฮะที่เป็น PPV อัตราเร่งเร้าใจกว่า นี่ 120นะฮะเบรกลง กดเบรกหนักนิดนึงฮะป้ายหัก เติมคันเร่งดูนะฮะ น่ะ ตัวกระบะดูเร้าใจกว่านะฮะ แต่สุดทางตรงก็120กว่าเหมือนกัน มาครับก็ทดลองขับเป็นที่เรียบร้อยนะฮะได้ลองทั้งตัว MU-X นะแล้วก็ตัว D-MAX ซึ่งส่วนตัวเนี่ยมองว่าในตัวของ MU-X เนี่ยมันดูมีความแบบเรียบร้อยนิดนึงมันจะไม่ได้แบบมีความกระโชกโฮกฮากอะไรมากมายครับแต่ว่าตัว D-MAX เนี่ยจะขับสนุกกว่าเหยียบมันกว่าในช่วงต้นเนี่ยรอบเนี่ยติดเร็วกว่านะครับการขับขี่เนี่ยก็จะคนละ feeling กันอันนี้จะเป็น feeling คร่าวๆนะครับที่ได้ลองขับในวันนี้เดี๋ยวจะไปลองถามคนอื่นดูนะครับว่าหลังจากได้ทดลองขับไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้างมาครับเดี๋ยวมาถามความรู้สึกแต่ละคนหน่อยฮะที่ได้ขับขี่ครับคนแรกก่อนเลยพี่บอยครับฝากแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมบอยธีรชาติจาก ZTV นะครับ
หลังจากได้ทดลองขับมา2รุ่นแล้วเครื่องยนต์ใหม่ของเขาเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าการต่อรอบของเครื่องยนต์เนี่ยเพราะว่าเขาน่าจะทำเกียร์มาใหม่ เป็นเกียร์อัตโนมัติ8
เป็น
speed นะค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็
ใช่
smooth ดี แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยถามว่าดีไหม ถ้าเทียบกับตัว 1.9 แล้วดีขึ้นแน่นอนครับ
ดีกว่า
ดีกว่าดีกว่าดีกว่า
นุ่มนวลกว่า
นุ่มนวลกว่า แล้วก็ความแรงมันต้องดีกว่า เพราะว่ามัน torque อะไรก็มาเยอะกว่าด้วยใช่ไหมครับครับ
แต่ทั้งสองตัวที่ขับนี่ feel แตกต่างกันไหมฮะตรงนี้
พี่ว่า feel แตกต่างกันชัดเจนนะเพราะในตัวของตัว
ฮะ
MU-X เนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะขับสบายนุ่มนวลแต่ว่าถ้าอยากขับสนุกมันๆน่ะคิดว่าตัวที่เป็นตัว
ฮะ ฮะ
D-Max น่าจะดีกว่า ขับสนุกกว่าครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่บอยมาครับมาต่อคนที่2เลยนี้ช่องดังช่องใหญ่นะครับตัวตึงเลยของวงการครับสวัสดีครับพี่เน่ง
ครับ
สวัสดีครับรอน
พี่เน่งครับอยากถามหน่อยความรู้สึกที่ได้ขับมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเครื่องยนต์ใหม่ของเขา 2.2 Ddi รอบนี้
อ๋อ ก็ต้องบอกได้เลยว่าขับดีเหมือนเดิม หมายถึงคนขับก่อนนะ
คือพี่ขับดี
ขับดีเหมือนเดิม ใช่ รถก็ขับดีกว่าเดิม เพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวเครื่อง 1.9 หรือเครื่อง
ฮะ
3.0 ที่เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีด
ฮะ
ตอนนี้เครื่อง 2.2 ได้เกียร์ 8 สปีด
ฮะ
นอกจากเกียร์แล้วเนี่ย รายละเอียดของเครื่องยนต์เขาก็มีการปรับจูนมาใหม่หมดเลย
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบและมี wastegate ไฟฟ้า มันก็ทำให้อัตราการตอบสนอง คุม boost คีบแปรผัน
ฮะ
มันทำงานได้ดีนะ
ฮะ
แล้วก็หัวฉีดที่เขาเปลี่ยนมา ก็เป็นหัวฉีดตัวเดียวกันกับเครื่อง
ฮะ
3.0 ลิตรทีนี้ต้องบอกได้เลยนะว่าการขับขี่การเร่งแซงเนี่ย
ฮะ
มาแบบ smooth เรื่อยๆ ไม่มีอาการอื้ออึงแล้วรอว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ความเร็วมาตรวัดเรือนไมล์อ่ะมันไม่ไหลขึ้นตามเท้า
อืม ฮะ ฮะ
เครื่อง 2.2 เนี่ยมันไหลค่อยๆไหลขึ้นแต่ไม่ได้ว่าปูดปาดฟาดขึ้นเลยนะ
ฮะ
ต้องบอกได้ว่า ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน
แล้วในตัว D-Max กับ MU-X นี่พี่รู้สึกต่างกันไหมที่ขับในสนาม
รู้สึกต่าง
ต่างใช่ไหมพี่
ตัว D-Max เนี่ยพี่บอกเลยว่าขับขี่แล้วรู้สึกประทับใจด้วยซ้ำมากกว่า
ฮะ อ่า
MU-X อันนี้ส่วนตัวเลยนะเพราะว่า
อ่า อ่าอ่า
traction control อ่ะ มันไม่ได้มาทำงานแบบตอบสนองเร็วจนบางทีรถยังไม่เกิดอาการอ่ะ traction control ทำงานแล้วในตัว
ฮะ ฮะ
Isuzu MU-X
ฮะ
เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันขับยังไม่สนุก
อ่า
ใน feeling แบบเรานะแต่ถ้าเป็น
อ่า
feeling ของคนใช้งานรถครอบครัวทั่วไป
อ่า
อันเนี้ยต้องบอกเลยว่ามันปลอดภัย
อ่า
ก่อนจะเกิดอาการหรือเราต้องแก้อาการรถคอยสั่งงานด้วยสมองกล ให้รถทรงตัวได้ดี
ฮะ
ไม่ให้รถลื่นไถลต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยตอบโจทย์รถครอบครัว ส่วนตัว D-Max ต้อง
ฮะ
บอกเลยว่าแม่งขับสนุก
อ่าใช่รู้สึกเหมือนการเหยียบแล้วเร็วนะพี่กระแทกดี
ไปในโค้ง ไปในโค้งเติมในโค้ง เหมือนเราต้องการจะแกล้งรถอะว่าเติมคันเร่งในโค้ง
อ่า
จะดูดิว่ารถมีอาการยาง
ฮะ
slick ไหม ครับครับนะ
<laughs>
เทค ส่วนรถ D-Max
ฮะ
4 ประตูเราค่อนข้างเข้าใจว่าพื้นฐานรถเป็นกระบะ
ฮะ
ด้านหลังเนี่ยเป็นแหนบคอยสปริง
ฮะ
เราก็ต้องมันต้องมีอาการท้ายเบา ลองเข้าไปในโค้งแล้วเติมคันเร่ง อยากจะให้รถมีอาการแบบยาง
อ่า
slick เฮ้ยไม่มีนะแล้ว
อ่า
คุมได้ด้วย แล้วก็เติมไปได้ง่าย ๆเลย
ฮะ
ต้องบอกเลยว่าชอบ ชอบชอบชอบสำหรับเครื่องยนต์เกียร์ปรับมาดี การขับขี่พื้นฐานของรถเหมือนเดิม แต่ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นสไตล์ของ Isuzu ค่อนข้างนุ่มนวลแล้วก็ใช้งานได้จริง
โอเคครับขอบคุณครับพี่เนงครับนี่ครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะในตัวงานนะครับอันนี้จะเป็นเอารถกระบะมาขึ้นทางลาดชันนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นั่นแหละ
ครับ
2.2 Ddi นะครับเนี่ยขึ้นทางลาดชันได้สบายๆเลยทางลาดชันนี้เนี่ย 33% นะฮะรอบที่เขาใช้ขึ้นเนี่ยไม่ได้สูงมากนะประมาณ 1,200 รอบถึง 1,400 รอบนะครับก็ให้ดูว่าสามารถเดินเบาเนี่ยแล้วขึ้นบนทางลาดชันโดยการที่ขนของ1ตันได้เนี่ยสบายๆนะครับซึ่งตัวด้านหน้าเราเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกระบะ2ประตูอีกตัวหนึ่งสีขาวเนี่ยเป็นตัว Spark นะฮะอันนั้นเป็นเกียร์ธรรมดาอันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะโชว์ประสิทธิภาพของเครื่องยนต์นะว่าสามารถทำได้อันนี้คันมาแล้วนี่ นะเขาจะค่อยๆไหลขึ้นไปนะฮะท้ายรถเนี่ยมีของอยู่แล้ว นี่ แล้วก็จอดแช่ไว้นะฮะ นี่ แล้วก็ขึ้นต่อเดี๋ยวก็จะไหลลงมานะทางลาดชันเนี่ย 33% เนี่ยถือว่าในกรุงเทพก็ ไม่ได้มีเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่ถึงบนสะพานทั่วไปของเราก็ประมาณ 4% 12% อะไรอย่างเงี้ย 33% เนี่ยถือว่าชันเหมือนกัน และถ้าขนของหนักๆเนี่ยถือว่ามีกำลังเครื่องใช้งานได้จริงนะฮะ การเดินรอบต่ำๆเนี่ยสามารถทำได้ ซึ่งถ้าขนของสัก2ตันเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะขึ้นได้อยู่ แต่ต้องเปิดคันเร่งเยอะหน่อย ถ้าขนมากกว่า1ตันนะก็ถือว่ามีกำลังมากพอนะฮะในการใช้งาน จบกิจกรรมเรียบร้อยนะฮะสำหรับการลองเครื่องยนต์ใหม่ของทาง Isuzu ในวันนี้นะครับ ก็ในตอนเช้านะครับได้ทดลองขับไปแล้ว และหลังทดลองขับเนี่ยแล้วก็พาถามความคิดเห็นของแต่ละคนแล้วนะครับว่า พี่ๆสื่อแต่ละคนเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างนะฮะก็ถือว่าเป็นการแชร์มุมมองว่าแต่ละคนเนี่ยขับแล้วรู้สึกยังไงนะทั้งในตัวของ MU-X แล้วก็ในตัว D-Max นะฮะซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันอยู่แต่ถ้าถามถึงข้อดีนะครับในตัวของเครื่องยนต์ 2.2 Ddi MAXFORCE ในตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนการมาคั่นกลางนะเพราะว่าตอนนี้มี 1.9 3.0 ก็ในตัว 2.2 Ddi เนี่ยก็ถือว่าจะเป็นทางเลือกใหม่ๆเข้ามานะครับจากเมื่อก่อนเนี่ย 1.9 คนบอกมันอืดไป 3.0 เนี่ยก็แรงแต่บางทีอาจจะกินน้ำมันมากกว่าทีเนี้ยอันนี้เหมือน balance ตรงกลางแล้วเกียร์อะไรก็ได้ของดีนะครับเกียร์8 speed อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับในกิจกรรมวันนี้นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันได้ด้วยนะครับเราก็จะพยายามหากิจกรรมหารถมารีวิวให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันไปเรื่อยๆนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย